เชิญท่านคงกฤษครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายคงกฤษ ฉัตรมณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคภูมิใจไทย ผมต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับที่ได้ยื่นเสนอญัตติให้มีการตั้งกรรมการวิสามัญพิจารณาการจัดระเบียบสายไฟฟ้าลงดินและก็ปรับภูมิทัศน์สิ่งต่างๆครับจากตามที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้อภิปรายไปแล้วนะครับก็คิดว่าคงใช้เวลานิดเดียวนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องซ้ำๆเกือบหมดแล้วนะครับในส่วนของผมเองนี่คือขอยกตัวอย่างของจังหวัดระนองแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจังหวัดระนองเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ต่อไปในอนาคตก็ จะมีการพัฒนาในรูปแบบของระบบเศรษฐกิจนั่นคือ SEC นะครับผมขออนุญาตขอภาพสไลด์จากโสดด้วยครับก็เป็นภาพจากจังหวัดระนองโดยตรงนะครับซึ่งความเป็นไปได้ของจังหวัดระนองเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้มีการขยายช่องจราจรเป็น4ช่องจราจรแล้ววันนี้แล้วมีการปรับภูมิทัศน์สิ่งต่างๆซึ่งจะเห็นได้ว่าจะมีนะครับตึกรามบ้านช่องจะเป็นแบบโปรตุเกสเหมือนคล้ายๆภูเก็ตนะครับแล้วก็เป็นจังหวัดเล็กจังหวัดหนึ่งที่สามารถที่จะรองรับในการพัฒนาในรูปแบบของการพัฒนา1นะครับ1ถนน1เฉลิมพระเกียรติได้นะครับตามที่ท่านสสนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับสสกุลวลีนะครับ นพอมรบดีนะครับที่ท่านได้พูดเมื่อสักครู่นี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับกับถนนเส้นนี้นะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วครับหนึ่งโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็อยากที่จะให้ทำนะครับทำเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นการนำร่องของทางภาครัฐบาลที่ทำมาได้ให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในส่วนนี้ก็จะเห็นได้ว่าของจังหวัดระนองเนี่ยก็จะมีสายโยงระยางเหมือนกันหมดนะครับทุกจังหวัดเหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็วันนี้ SEC จะเกิดขึ้นได้ก็จะต้องมีการปรับภูมิทัศน์สิ่งที่ดีให้กับจังหวัดระนองโดยเช่นกันเพราะวันนี้จังหวัดระนอง มีการขยายถนน4ช่องจราจรเมื่อขยายแล้ววันนี้ก็ยังใช้ระบบเหมือนเดิมนั่นคือสายไฟฟ้าบนดินเหมือนเดิมก็จะเห็นได้ว่าจะมีสายโทรคมนาคมต่างๆของกสท.นะครับกสทช.แล้วก็สายนะครับอินเทอร์เน็ตหรือสายที่ไฟฟ้าที่ยังคงมีอยู่ก็ยังมีสภาพเดิมอยู่เป็นไปได้ผมอยากที่จะตั้งข้อสังเกตให้กับคณะกรรมการวิสามัญที่จะตั้งในวันนี้ว่าควรที่จะนะครับถ้าเป็นไปได้น่าจะมีการนะครับงบประมาณตั้งให้รวดเร็วที่สุดเพราะว่าวันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับโควิดด้วยถ้าเกิดเราใช้โอกาสในจังหวะนี้นะครับนักท่องเที่ยวเราก็ยังมีน้อยวันนี้ถ้าเกิดมีการปรับภูมิทัศน์ให้เร็วยิ่งขึ้นเราก็สามารถที่จะเปิดรองรับนักท่องเที่ยวต่อไปในอนาคตแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศสามารถที่จะทำให้มีในเรื่องเกี่ยวกับการจราจรไม่ติดขัดได้ก็ถือว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีนะครับผมก็เห็นด้วยในญัตติของทางกรรมาธิการในชั้นนี้นะครับเพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อพิจารณาในการนำสายไฟฟ้าปรับภูมิทัศน์ลงดินในส่วนนี้ด้วยแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจังหวัดระนองคงได้มีโอกาสได้ทำเป็นจังหวัดแรกแล้วก็มีการจังหวัดนำร่องของ AC ต่อไปขอกราบคุณท่านประธานมากครับ
ครับท่านต่อไปครับ